ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแหล่งหาคลิปวิดีโอมาลงTikTok ช่องเรานะครับ เพื่อแนบลิงก์สินค้าไปนะครับ ที่ผมเคยหามาก็คือมันจะเป็นแอปส้มนะครับทุกคนแอปส้ม นี่นะก็คือแอปนี้นะทุกคน เนี่ย มันจะประมาณนี้ แล้ววิดีโอออกมาจากไหนก็นี่ครับ นี่ เพราะว่าบางอันมันจะมีวิดีโอให้ ก็ มันก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน นะ ทุกคนก็ไปหาในร้านก่อน ไปหาในร้านตัวเองก่อน เพิ่มลงในตะกร้าก่อน นะในช่อง TikTok ของเรานะ หลังจากที่เราได้ไอตัว สินค้าใน TikTok ของเราแล้วอ่ะ ก็มาค้นหาดูในแอปส้ม ว่ามันมีมันสินค้ามันเหมือนกันหรือเปล่า นะครับ สินค้าเหมือนกันหรือเปล่า ต้องดูรูปร่างมันด้วยนะครับ ดูก่อนที่เราจะทำไปนะครับ หลังจากที่เรา ดูแล้วว่ามันตรงกัน ทีนี้ทุกคนก็ บันทึกวิดีโอไปเลยครับ ที่ผมบันทึกไปก็จะเป็นอัดหน้าจอครับทุกคน อัดหน้าจอเสร็จปุ๊บ ผมก็เอาไปตกแต่ง เอาให้มันแบบยังไง เอาให้มันแบบเห็นแค่วิดีโอสินค้า จากนั้นก็เอาไปลงครับผมแนบลิงก์อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนเพิ่มเติมแค่นี้แหละครับ นี่คือวิธีแรกนะครับไอช่องทางแรกที่ผมหาคลิปนะ เดี๋ยวผมมา แชร์วิธีอื่นต่อนะครับ จากแหล่งอื่นๆต่อ ครับผมขอบคุณครับ